สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคคือเก่าครับ มื้อนี้ก็เป็น เลขลาวเนาะ เลขลาวของวันพุธนะครับ วันพุธที่ 7 กันยายน 2565ว่าซั่น ว่าแต่ละสำนักนี่ สิมีแนวทางจังไดนะครับ มาฝากมาตอนพี่น้อง FC ฝากคุณพ่อคุณแม่ นะครับผมหมานกันคือเก่าละมื้อนี่ บุญนำโชคมีเส้นอีกแล้วหมานกันคือเก่า คือจังเลขสีเข่าจังไดดอกมื้อนี่ ย่านแม่น3ตัวแตกอีกอยู่คุณพ่อคุณแม่ จังใดก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับให้บุญนำโชคนะครับคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอาของไผดีก่อนล่ะ เอาของชายนอนเดี่ยวไป คลิปนี้ของชายนอนเดี่ยวเนาะคุณพ่อคุณแม่ หลังจากชายนอนเดี่ยวนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับ3ตัวแตก เรื่องจริงนี่คุณพ่อคุณแม่ คันไผได้เบิ่งคลิปมื้อนั้นนะ ชายนอนเดี่ยวเนี่ย3ตัวแตก แล้วตัววิ่งตัวลูดที่ไหมาเนี่ย จับคู่กันมาดีปัญญัง จับคู่กันมาจูงมือกันมา จะคือ8 9นะครับ ตัววิ่งเพิ่นน่ะจับคู่กันมาเข่าเลข2ตัวพร้อมแล้วก็3ตัวแตกก็คือ ที่ชายนอนเดี่ยวไหมานะครับผมก็คือ849นะครับ849คันเอาตรงๆมือนั้นมันออก498บ่นี่ละประมาณนี้ละคันบุญนำโชคจำบ่ผิดนะ อ้าวโชว์หลักฐานก่อน โชว์หลักฐานงวดเก่าก่อนนี่ เห็นบ่นี่ นี่ละคุณพ่อคุณแม่นี่ นี่เด้อนี่ไปเข้าลาวนี่ ไปเข้าลาว งวดที่ผ่านมางวดวันที่5 849เนี่ยแล้วตัววิ่งนี่ตัววิ่งตัวรูดนี่จับคู่กันมานะครับ จับคู่กันมา อันนี้84มันไปเข้า5น้อยนี่ ไปเข้า5น้อยนี่ทั้ง VIP ทั้งปกตินี่8448นี่ โอ้โหมือนั่นว่าถึงมือนั่นนะครับ5น้อยก็ดีนะครับลาวก็ดีซัดกันเขาโอ้ยเข้ากัน แต่กระจายครับคุณพ่อคุณแม่ เอา มาเบิ่งแนวทาง สำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่7กันยายน2565ของชายนอนเดี่ยว นะครับว่า เพิ่นสิให้หยังมาแน่ บุญนำโชคสิอ่านชัดๆให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก่อนเด้อ ผู้ใดสิจดก็จดตามนะครับ เอาให้เวลา 3-4 วินาทีเตรียมปากกาเตรียมสมุด หรือคันไผถนัดแคปก็เดี๋ยว บุญนำโชคจะโชว์ให้แคปนะครับ สิอ่านให้ฟังก่อน เพราะว่าก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่สายตาบ่ค่อยดีแล้วนะครับก็อยากได้ยินชัดๆเอา เริ่มไปที่เลขวิ่งก่อนนะครับผม เลขวิ่งก็คือ2กับ3ครับ2กับ3เหมือนเดิมครับสำหรับเลขวิ่ง2ตัวมาตัวว่าสั่นหรืออาจจะมา2ตัว ชัวร์ 100% สำหรับสโลแกนเพิ่นนะครับ เลข3ตัว2หางเหมือนเดิมครับมีอย่างแน่ บุญนำโชค สิว่าให้ฟัง5 2 7แล้วก็5 2 3ครับ5 2 7แล้วก็5 2 3นี่แหละครับ จับตามองเลข3ตัวเพิ่นดีๆจับตามองเลข3ตัวเพิ่นดีๆ2หาง บ่หลายดอกคุณพ่อคุณแม่ หางนี่บาทหนึ่งหางนี่บาทหนึ่งก็ได้ ได้มากกับคุณละ700-800ได้ซื้อ ปลาท่งปลาทู่มันยัดใส่ตู้เย็นอยู่ หนังงัวอยู่ตลาดเขาต้มไว้เปื่อยๆไปเก็บผักขี้เหล็กแม่แกงใส่ นะครับ หนังงัวต้มเปื่อยๆ มาเบิ่งในเลข2ตัวนะครับผม เลข2ตัว6หาง ก็คือ25 26 27 32 63แล้วก็39ครับ FC ทวนให้ฟังอีกเทื่อนึง เลข2ตัว6หาง25 26 27 32 63แล้วก็39นะครับผม เอาบัดนี้สิโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง นี่เลย นี่เลยคือตัวเลขทั้งเบิดของชายนอนเดี่ยวนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมานี่ซัดไปผู้เดียวเลย3ตัว2ตัวนะครับ นี่เพิ่นให้มาแล้วเป็นจังสี่เลย นี่ ตัววิ่งก็คือ2 3นะครับ เลข3ตัว2หางกับมี5 2 7 5 2 3นะครับ เลข2โต6หางบัดนี้25 26 27 32 63 39ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้โหลด บ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยัง เอาไว้ทะรุ่นนะครับรุ่นกันม่วนๆนะครับ 2 ทุ่ม 30 2 ทุ่ม 40นี่ล่ะ แต่คิดว่าสิเข้าอีกอยู่บุญนำโชคแต่บ่ได้หมายความว่า สิเป็นของไผดิ แต่นี่ละอยู่ใน4สำนักนี่ละ อยู่ใน4สำนักนี่ละเดี๋ยวสิ ทยอยเฮ็ดลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนะครับ เลขลาวมื้อนี้ เข้าอีกแล้วล่ะ รวยกันคู่งวดโลดเลขลาวนะจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์รวยกันรับเงินรับทองกันคู่มือโลด ห้าน้อยผู้นั้น สำหรับตัวเลขแนวทางนี่คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับผมลองพิจารณาเบิ่งดีๆชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ผู้หมุนอยู่ฝั่งลาวผู้บอกอยู่ฝั่งไทยนะครับ ก็บ่ สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่ามันสิออกตัวใด ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด เข้าได้ก็พลาดได้ หรือถ้าเบิ้ง นะครับคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเบิ้งอีก แต่ละสำนักก่อนแล้วค่อยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับอันนี้ก็จดไว้ก่อน จดไว้แล้วก็ มาเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกันว่า อันใดมันคืออันไหนบ่คือนะครับอันใดมันเป็นตาอันใดบ่เป็นตา นะครับ เดี๋ยวจังใด บุญนำโชคก็สิ ดึงออกมาให้คือเก่านะครับคัดออกมาให้คือเก่าว่า งวดวันที่7กันยายน2565นี่บุญนำโชค มักตัวใดนะครับคิดว่าตัวใดมันสิมา เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่ามื้อนี้ เพราะว่างวดที่ผ่านมาที่บุญนำโชคดึงออกมาให้นะมันเข้าอยู่ เข้าเทิงลาวเข้าเทิง ไอ้น้อย เต็ม เข้าเต็มที่เต็มสูบนะครับ เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งมื้อนี้กันว่าสิเป็นในลักษณะจังใด เอาเดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่นะครับ เลขลาวของชายนอนเดี่ยวนะครับประจำงวดวันที่7กันยายน2565ก็คือวันนี้นะครับ ตัววิ่งก็คือวิ่งไปที่2กับ3 2ตัวมาตัวชัวร์ 100% หรืออาจจะจับคู่กันมานะครับ เลข3ตัว2หางก็มี527 523นะครับ เลข2ตัว6หาง25 26 27 32 63 39นะครับผม ชัดเจนแล้ว เลขบ่หลายดอกคุณพ่อคุณแม่ เลขบ่หลายดอก เป็นตาได้ลุ้นอยู่นะครับเป็นตาได้ลุ้นอยู่แรงนี่ 2 ทุ่มครึ่งกินข้าวกินน้ำ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วรุ่นเลขบัดนี้ รุ่นเลขปั๊บ เลขเข้าได้เงิน ล่มตัวลงนอนพอดีมืออื่นรับเงินนะครับผม เอาสำหรับเลขลาว มื้อนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับทุกท่านทุกคนที่รับชมบุญนำโชคนะครับโชคดีรับเงินรับทองรับชัย นะครับ ให้เงิน ไหลมาทองก็ไหลเขา เต็มบ้านเต็มเฮียนรถเต็มกระเป๋ารถ ได้เฮ็ดเหล้าไว้ถ้าใส่รถเงินน่ะ เฮ็ดเหล้าไว้ถ้าใส่เงินใส่ทองรถ จะลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังแล้ว เดี๋ยวคลิปไปก็คลิปต่อไปบุญนำโชคกะ สิ เฮ็ดลงให้บ่ว่าสิเป็นของเซียนเตี้ยของอาลงนะครับนานาคี กะต่อๆกันไปนะครับ FC ครับ เอาก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับค่อยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับจังใดก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ